ตอนนี้กำลังจัดเตรียมวัสดุสิ่งของสิเฮ็ดพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้น้องเอฟ คุณยายก็มาจากบ้านดอนตะแบงก็มาฮอดแล้ว อ้าว จัดแจงมีอิหยังแหน่
แดงเป็นแม่เอาฝากไปของไป
จัดแจงพาข้าวพาปลา ตามพิธีโบราณโบราณ
เอามาถ้วยนึง ข้าวสารถ้วยนึง ใส่บ่มี
ข้าวสาร
ยืนเตรียมความพร้อม
สารพาข้าว
นี่เอาหยังใส่อีกบ่คะเนี่ย เอาน้ำมันบ่ มีขาดอยู่นี่